คลิปนี้นะครับผมก็จะไม่ข้อมูลทางด้านเจ้ามังกรดำของพญาบันดอนนะครับผมสำหรับตัวนี้เบอร์แข้งลายจริงๆนะครับผม จบเกมไว้นะครับแถมกินตาพุทธสู่ทุกเที่ยวทุกไฟกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะสำหรับเจ้ามังกรดำตัวนี้นะครับผมก็เป็นอ่า ก็เป็นลูกเกิดนะครับผมของมือน้ำอ่าทีมงานของพญาบันดอนเลยนะครับผมอ่าแล้วที่เนี่ยทางบันดอนนะครับผมทางพญาบันดอนนะครับกลับไปเห็นแววเห็นอ่าเห็นแววตอนซ้อมนะครับผมแผลดีแววดีเลยนะครับผมก็เลยนำมาปั้นต่อนะครับผมด้วยค่าสินสอด พันห้านะครับผมพันห้าแถมยังได้สายเลือดของ พี่เบอร์สองมีสุวรรณแบบเต็มร้อยมาด้วยนะครับพี่น้องสำหรับเจ้ามังกรดำตัวนี้นะฮะอ่ะพอได้มาอยู่กับทางพญาบันอ่าพญาบันดอนนะครับผมพญาบันดอนแบบเต็มระบบเต็มที่เลี้ยวนะครับผมพญาบันดอนนะครับกับพาไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาถึงสามเที่ยวท่านผู้ชม ว่าอยากเสือแน่นอนนะครับว่าสามเที่ยวนี่โอ้โหโคตรไล่นะครับผมจบเกมไว้ แถมกินตาพุทธสู ทุกตัวนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับผมก็รอติดตามเจ้ามังกรดำที่ไปเจอเจอกับทางด้านเจ้า แฮปอ่าเจ้าเบิร์ดเดย์ของกอไก่เก่งได้เลยนะครับพี่น้องมันเดือดแน่นอนนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับ กะรอติดตามได้เลยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผมที่อ่าสนามอันดามันซิตี้นะครับผมถ้าท่านใดนะครับที่ยังไม่มีช่องทางรับชมถ่ายทอดสดกลับมารับชมถ่ายทอดสดไปพร้อมกันกับผมสีสันไก่ชนในกลุ่มที่หน้าช่องได้เลยนะครับพร้อมขอบกลุ่มดูคลิปย้อนหลังในทุกคู่ที่มีที่มัดจำกันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าท่านใดสนใจเอากลุ่มไปที่หน้าช่องได้เลยนะครับและเจอกันในกลุ่มนะครับพี่น้องสวัสดีครับ